ก้าบสบายดีเบิร์ดสุครุสุค,สคนทุกอยทุกมุมที่นะครับทุกท่านสำหรับตอนเที่ยงวันนี้คอยกัดสีมาเฮ็ดอาหารการกินให้พ่อแม่กินหรือว่าให้ครอบครัวกินนั่นก็คือเมน,นูที่เฮาได้นนห,ห,ห้ามือคืนนี้ก็คือเราจะเฮ็ดอันฟนกบเพราะว่าเมื่อคืนนี้เราได้ไปเยี่ยงกบเยี่ยงเคียดพานน้องแยกไปเยี่ยงตามหัวตามห้องนี่แหละวันนี้เราจะไมเ่เฮ็ดเลย เพราะว่ามือเศร้านี่แม่กิบบได้เห็ดป่นตอนเที่ยงเขาจะมาเห็ดให้กินน้ำกัน<อ>กบที่เอาหาได้กับซัมนี่แหละกบที่เอาเยี่ยมันขึ้นนี้กับย่างเรือแต่ซัมนี่เพราะว่าแม่ฮักให้อันพี่น้องอีกเนาะสองสามโตเนาะและ้วก็ปลาตัวนึงเพิ่นเอาให้เขาเพราะว่าป้านี่ยสองโตเขาได้เหลือแต่ตัวนึงค่ะ ถ้าปลาไพาได้เบิ้งในคลิปก้อนก้อนนะเจ้าหูก,กบเนี่ยเราได้ประมาณสิบปลายก็โตกับตัตแม่นี่เจ็ดโตหรือว่าหกโตหกโตัวแม่อันนี้เราต้มน้ำก่อนเพื่อหัาลวกอันกบหรือว่าเครียดลวกอันสิ่งทีม่มันแสบนอยนึงเพราะว่าเครียดชน,นิดนี้ด้านล่างมันจะเป็นสี เขียเขียวๆถ้าว่าเขาจับเครียดนี่เขาบายใส่หน้าก็มีโอกาสแสบหน้าแสบตาแสบตาบ่มีนหน้าถูกคนสิคนไครกับมาใสก่อน มันมีไข่ใส่หอยบนเดียวบางทีพอสมารถเอาไปกินได้โอ้หน้ำมัน ตัวสีเหลืองเนีย่ยเปนน้ำมันยด,ดูพีในสัสลักษณ์นี้ นี่แหละเคลียดที่เขาเอาใส่มันออกเรียบร้อยแต่เขาจะโตมเลยใส่ใบมะขามอ่อน ออกมะเพก่อนถวามะเพ็ดนี่เราต้องตำก่อนถ้าว่าเาตมะเพ็ดก่อนนี่อย่านำมบนบ่นแรกต, <c oughs> ตักออกใส่ถ้วยจสบายเา เหลือเอามาเผ็ดอันนี้เาจะไว้เป็นน้ำสดเลยน้ำในหม้อเนี่ยจะไว้เป็นน้ำสดเลย แป้งน,นัวกับเกลือแล้วจึงค่อยตำ

ป่นกบมุอนี้คือสีเพ็ดแห้งเผ็ดร้ายขนาด นานน้อยนึง

คือว่าสำเร็จสำหรับอาหารเทียงมื้อนีป้ปนกบกิมคับพักนอกอันนี้แมนซีมูปลาถี่พีน่นองแบ่งมาให้เลือแต่น้้ำมันของกินตอนเสาร์จงไวตอนแรงแตอนเทียงน้ำมันน้ำสดแกระเจ้ว ตอนนี้พอแม่และวกน็น้องแยกแกะมานั่งนํากันแต่เขาจะลงมือกินเขา้ามามามาทุกคนมากินเข่าเทียมกันแม่าการเลิกแต่เสียหนาส่วนมั่นส่วนเฮากันยังดีบ้านเอาลงมือ すいません。 มึไม่ยอมใส่เสือ้อบอกหลายครั้งแล้วไ่ยอมใส่อันนี้ก็เสื้อจากพี่อำไพส่งมาให้เอาไปใส่เลย xuống này. Chà, cái này sâu. ตอนนี้พอเขากินข้าวเที่ยงกับอี้ลเต็มที่ได้กินปนกบแซ่บๆด้นเดี๋ยวบรายกินปนกบหากากินเดือนนี้แหละแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็สิจบลงอยู่นี่เลยต้องขอบกขับใจทุกท่านที่เข้ามาเบิ่กมาชมแต่ตออบทุกจบถ้าบริยลาดผลงานการเคลื่อนไหวของครอบครัวเฮาก็อย่า,า,าลืมกดไลค์กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งเพื่อมีคลิปใหม่ๆก็จะได้รับก,การแจ้งเตือน เอานาะเขอขอบใจบ๊ายบายจุดอันดับต่อไป